ลูกจัดกระทง
ลูกจัดกระทง
ประสงค์จงใจ
ประสงค์จงใจ
นำมากราบไหว้
นำมากราบไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา ปาด ไม่นางแค่นี้ ปลา โอ้ ปลากินกระทง
ร้อยเด้อร้อยเด้อห้ามมันคุดเด้อเนี่ยเด้อ
ไปพอหิมฮีนี่เนาะ
หาพี่ปุ่งลงมันเถอะ พี่ปุ่งลงมันขาดเนี่ย
คือก็สวมเมื่อน้ำก้นเก่ง เดี๋ยวกระตามเลย ขั้นเดือดเว้ย
ได้ละท้องขาที่ท้องเครื่อง
เหลียจังเสียนะ มันเหลียจังเสีย
ไม่ออกได้เพราะไหนไม่ออก โอ้ขนมดิ
โอเคขนมตัว บัวลอยก็ได้ของไปกินก็ได้ ไปลอยได้โอ่งห้องหุ่น
ปลาใหญ่ตัวนึง
ตอนนี้ หลวงพ่อใหญ่ วัดป่าศรีสมพร หลวงพ่อพระครู ชินวงศ์วิวัฒน์ ก็จะทำพิธี ขอขมาพระแม่คงคา
ลองมีไทยเลยที่ตาเด้อ ลอย
เพื่อสิเหยียบกินพระเลย
ผลิตร้อยกระทงบ้าง
เฮาได้ใส่บังพูน้ำเพิ่นบ่นี่ <laughs> เฮาได้ใส่บังพูบ่
พูดมือเทียนกันมาพูดแบบเทียน พูดสังลามันอยากกับข้ามือหมอ ป่า
ใส่ทาลงอยู่ทางไหน ทาลง ทาลงทางทั้งพุ่นเต
มีคนหยิบกระทงเลยนะเจ้าค่ะ
เก็บหน่อยวะ ก็ได้ขึ้นออกเก็บแท้ง
ซ้อนแห้งบ่
แต่ว่าโอ้ลอยบนน้อยถือเป็นคุณซะหน่อย
ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ พระสงฆ์ที่ ท่านมาเข้าปริวาสกรรมนะคะที่ วัดป่าศรีสมพร วันนี้เป็นวันลอยกระทง ก็เลยถือโอกาส ขอขมา
ขอขมาแม่น้ำ
พระแม่คงคา นำโดย หลวงพ่อพระครูชินวงศ์วิวัฒน์
ย้ายเขามาเอาแม่คุณแม่เสีย เขาคอยกับคุณแม่นั่นกัน นี่เขาตอนนี้ นี่ มาเอาเขามาเอาเทียนเลยท่านเพิ่นมาเอา กระทงมาท่าน นี่ทั้งที่เพิ่นมาทั้งที่เนี่ย ทั้งที่นะ ขามาทั้งที่
เอายาย นี่ไปจับ
ได้กับตายแล้ว
พี่จับแต่พี่เดี๋ยวไปเอาไหม
เอาไปไม่ออกไปไม่ออกมาเลย
เอาไปจับ
เอาผู้ใดได้ไม่ได้
เอาแม่เอาแม่พ่อแม่
มันเหลืออยู่บ่ค่ะ
เอา
เอาย้ายมาแม่ย้ายมาเอาแม่
ของแม่อะไรไป
แม่สวยไปก่อนนะ
คือบ่ได้สนะของแม่เอา
เอาจุดอันเอาจุดอันทูบอยู่ติ
มันเหลืออยู่คุณแม่
เอาจุดทูบอยู่บ่
เอาว่าพร้อมกันเด้อ
อย่าเป่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนี้นะ ลูกจัดกระทง
ลูกจัดกระทง
ประสงค์จงใจ
ประสงค์จงใจ
นำมากราบไหว้
นำมากราบไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
เทวาทรงฤทธิ์
เทวาทรงฤทธิ์
ซึ่งสิงสถิต
ซึ่งสิงสถิต
ทุกสายธารา
ทุกสายธารา
ทั้งผีพาน้ำ
ทั้งผีพายน้ำ
อย่าซ้ำโกธา
อย่าซ้ำโก ปลา ไม่นางแค่นี้ ปลา โอ้ ปลากินกระทง
ปลา ที่มันแดด ได้บุญพ่อ
โอ้ยเป็นขนมเนาะ ปลา ผู้ขาผสมผลสำเร็จ ทุกประการเด้อ ตอนนี้เราจะลอยกระทงอยู่ที่สระ ในวัดป่าศรีสมพรค่ะ ไปเด้อไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ปื๊ดปางไหนมาตัวใหญ่แท้ มาเปิงป่ากินกระทงค่ะ <laughs> ป่ากินกระทง ดูปลากินกระทง ปื๊ด <laughs> พูดน่ะเอ้ยปลาแม่ สวยสวยมาก แม่สวยทำดีมาก ที่เราเห็นอยู่จุดนี้นะคะ คือต้นอโศกค่ะต้นอโศก สระที่อยู่ ใน วัดป่าศรีสมพรค่ะ ปื๊ด สนุกกิน ปลาคือสิหลายแท้แม่สวย
หลายๆเด้พี่ด้วน ยามนั้นมันออกหนี
เฮ็ดอันไหนคือใหญ่ไว้แท้
เพิ่นให้มันหนีแหม่ตัวใดเบิดกรรมมันก็สิหนีตัว
โอ้แม่นๆบ่ล่ะ
แม่นเบิดกรรมมันสิเป็นอย่างใหม่ตัว
จ้ะ
นี่เขาเบิ่งนี่มาตายนี่กูได้
ฮะ
ตัวห้าบันลาบ
ฮะ อืด ปลาเนี่ยมาโพดมาพ่อแท้ปาด <laughs> หัวปลา นั่นปลาดุกอีหยังมาโพดมาพ่อแท้ รุ่นนี้จักปีแล้วหึ
มีแต่คนเอามาปล่อยมันก็ออกแม่แพ้ลูก
ปล่อย อันสาลูนี่ก็บ่ทันโดนเนี่ยเนาะ
ยามฝนมาเบิ่งออกไปเต็ม ไปลงไปฟังน่ะเพิ่นว่าอาจารย์บ่ค้างตัวใดมันเบิดกรรมมันสิไปเป็นอย่างอื่นแต่มันไปซุมีกรรมมันอยู่นี่ <laughs> มันเบิด
แม่นว่ามันซุนี่มีบุญติ
ปรึกษากันเฮ็ดในเฮา
คือ
Happy birthday to you
กระทงนะคะ
พอมีนะสิ
ที่ลอยโดย
เอาเด้อท่าน
หลวงพ่อใหญ่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดปลาตัวนี้ปลาตัวนี้
ตัวนี้แม่
เอ้ย
แม่นหยังล่ะนี่
หัวบักเขิงนะ
ยายมาเบิ่งดูแม่นหยังนี่ นี่แม่
ปาด
ปลาดุกยังไงมาโปวดแต่นี่แม่นี่แม่
โคตรของโคตรของโคตรปลาดุก
ปลาดุกบ่ปลากด
อีพออย่าปลาตัวเดียว
ปาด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  ปั่นหมูแม่นี่บ่ปั่นหมูซ้ำ
เอาผู้เดียวแม่
ก็ปากไงเนาะ
ถ้าตัวบางนึงเอาเบิดแม่เฮีย
เออ
นี่จะเบิ่งดูจะเบิ่งดู
เออเออเออ
แม่ตัวนี้แม่ เฮ้ยอาจารย์มาขาดเสียในปากง่ายๆแม่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาเบิดซ้ำ
มันยังสิมาเอาอีกอยู่ให้มันตัวใหม่อีก
โอ้มีพอสอบบ่นี่พี่ดา
เออตัวหลายตัวตัวรุ่นๆนี่
โอ้บ่ต้องขายดอกเขาอยู่วัดนี้มาให้ไป
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ตัวนี้แหละมันขาบมันพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มาเด้อมาถ่ายรูป
เออถ่ายชุดนี้ค่ะ
มาเด้อพูดย้ายมาไหม
เขาน้ำนั่นได้ป่เจ้าค่ะ
ได้มา
เอาไปบ่ค่ะ
คนนี้นั่น